ครับสวัสดีครับผมเป็น Channel RL นะ ซีก็ หลังจากขับรถมาเสร็จแล้วแล้วก็วันนี้ก็มาดูนะนี่ โดรายากินะฮะ คุ้นคุ้นกันหรือเปล่า เอฟ ซี โอ้ยย้อนแสงนะ เอฟ ซี สว่างมาก เคยเห็นใน การ์ตูนโดเรมอนนะฮะ เอฟ ซี เมื่อก่อนจะมีไส้เดียวกันกับโดเรมอนนะเดี๋ยวนี้ก็มีการแปรรูปนะไป co กับตัวโอวัลตินนะ เอฟ ซี คันซี่นะ เคยกินกันหรือเปล่านะเนี่ย มาแรกนะ เขาขายสิบสองบาทนะช่วงโตตอนแรกๆครับสิบบาทเองนะ ทดลองแรกๆพอผมซื้อมาก็ลูกชอบมากเลยนะ เอฟ ซี นี่ สิบสองบาทนะ เทคนิคของผมนะถ้าอยู่เซเว่นนะถ้าเหลือตั้งไว้นะก็จะเริ่มเป็นสิบบาทนะ เอฟ ซี โอเคนะถ้าใหม่ๆตั้งนะ เอฟ ซี สิบสองบาทนะ นี่นะครับก็จะมีโอ้โห พอพอดีนะใส่แว่นตาเล็กน้อยนะ เอฟ ซี เพราะผมใส่ตายาวนะ ไอ้สั้นๆนี่มองไม่ค่อยเห็นนะ เอฟ ซี เอาละเป็นไงบ้าง สองคอลเลคชันเลยนะ มันก็มีไขมันทั้งหมดนะเจ็ดกรัมนะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟ ซี มี ไขมันอิ่มตัว สามจุดห้ากรัม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มี ไขมันทรานนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลนะฮะห้าสิบ มกนะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะมีโปรตีนสามกรัมนะมีคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดนะฮะยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดกรัมนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ มีใยอาหารน้อยกว่าหนึ่งกรัมนะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี โซเดียม ศูนย์จุดห้า มทนะ ห้า เปอร์เซ็นต์ นะมีวิตามิน A นะ สี่เปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี หนึ่ง สองนะ สองเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี สองนะ หกเปอร์เซ็นต์ วิตามินไอแคลเซียมนะ หกเปอร์เซ็นต์ แร่ธาตุนะ หกเปอร์เซ็นต์ นี่นะห้าสิบกรัมนะ สิบสองบาทนะจากฟาร์มเฮาส์นะ เอฟ ซี เนี่ยวันหมดอายุดูนี้นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ไปหาซื้อกันได้นะต้องอาที่ร้านชั้นนำนะ โอนตินคลันนะฟาร์มเฮาส์ เนี่ยจะได้พลังงานนะ พลังงานด้านนี้นะโอเคนะ เวลากินอะไรต้องดูพลังงานด้วยนะเผื่อคนไหนที่ลดน้ำหนักนะฮะพลังงานหนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่นะน้ำตาลสิบสี่กรัมนะไขมันเจ็ดกรัม นะโซเดียม หนึ่งร้อยจุดห้า มิลลิกรัมนะมิลลิกรัมนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเดี๋ยวมาทดลองกันดูนะมันอร่อยหรือเปล่าครับ ยังไม่หอมนะยังไม่ได้เปิดหืม หอมอ่ะ หอม จะเป็นไส้ของ เนี่ยแหละโดยโดเรม่อนนะในการ์ตูนมันชอบกินมากชอบกินโดเรม่อนนะชอบกินมากๆเลยนะ ลักษณะแบบนี้นะแต่ว่าเป็นชื่อของของเขาเลยนะที่เขาเปลี่ยนเป็นนะ เปลี่ยนไส้ใหม่นะบางคนก็ เบื่อกับไส้เก่านะครับสิ เป็นขนมปังนะซ้อนกันอยู่นะเนี่ย ขนมปังซ้อนกันอยู่นะ แล้วก็ไส้ เนี่ย นี่นะ อืม นิ่มมากเลย นี่นะ เอฟ ซี หาทานกันหรือยัง นะ คือมีเพิ่งมานะประมาณเดือนสองเดือนผมไม่ได้รีวิวนะเจ ก็แป้งหอมเหมือนกับ ไส้เดิมไส้แบบเดิมนะนี่คือไส้โอวัลตินนะมาใหม่ แป้งนิ่มนะมีโอวัลตินด้วย ไส้นิ่มด้วยนะฮะ เด็กๆชอบมากนะ ลูกผมก็ชอบมากเลยนะนิสลินและตี เนี่ยมีรูปแมวอยู่ด้วย รูปแมวหวักนะกวักกวักกวัก นี่ฮะมันนิ่มมากนะ แล้วก็มันตอบโจทย์ สำหรับที่เด็กๆที่ไม่ค่อยกินอาหารนะทานอาหารก็กินขนมนี้ก็ได้นะ มีแป้งมีสั่งงานนะ น้องๆหนูๆซื้อกันหรือยัง ซื้อกันหรือยังทานกันหรือยัง คนไหนที่ทานก่อนแล้วก็ไม่ว่ากันนะคนไหนไม่ได้ทานก็รีบไปหาซื้อนะ ที่ซีเว่นนะ ซีเว่นเจ็ดสิบเอ็ดนะดูชั้นนำร้านต่างๆนะ ของฟาร์มเฮาส์นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ อร่อย สำหรับคนที่ขับรถนะอ่า หิวนะแต่ว่า ไม่มีเวลากินข้าวนะกินขนมปังแบบนี้ก็ได้นะ เพื่อนะเพื่อเพื่อประทังไปก่อนเขาไปกินข้าวทีหลังนะ อย่าลืมกินข้าวนะกินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วกันนะมีผักมีโปรตีนมี คาร์โบไฮเดรตนะ ให้ครบห้าหมู่แล้วกันมีผลไม้ด้วยนะแต่ว่านี่คือแค่ประทังหิวไว้ก่อนนะขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ดูกันอยู่นะฮะ